สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Hug Gus อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะเรามาพูดถึงเวทีนางสาวไทยกันนะครับ นางสาวไทย นะ เพราะว่าต้องบอกว่าเวทีนางสาวไทยในปีนี้เป็นที่จับตามองของแฟนนางงามนะ เพราะว่ามีศิษย์เก่าจากเวที Miss Universe Thailand เนี่ย มาลงในปีนี้หลายคนมากทุกคนนะ หลักๆเนี่ยที่จำได้ก็จะมีเป็นกวางเนี่ยกวางแพรวชรชมิตรนะครับ มีเป็นบีน่านาตาลี แล้วก็มีเป็นแพรวปฏิตาสันติวิทย์นะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกประมาณ 2-3 คน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนที่เคยเชียร์นางงามในเวที MUT เนี่ยนะ ก็มาเชียร์ที่เวทีนางสาวไทยนะครับ ก็เลยเป็นที่จับตามองของแฟนนางงามหลายคนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้ไม่ใช่แค่นางงามหน้าเก่าที่น่ากลัวนะ หน้าใหม่ก็น่ากลัวเหมือนกันทุกคน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโปรไฟล์ดีมาก นะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยคือเป็น taste นางสาวไทยที่แท้จริง เอาจริงๆ ก็เลยเดาไม่ออกว่าสรุปแล้วปีนี้หน้าเก่าหรือหน้าใหม่เนี่ยจะมงนะครับ ก็เพิ่งประกาศในรอบของออดิชั่น 30 คนไป แต่วันนี้เราจะมา รีแคป สักประมาณ 4-5 คนให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาคนที่แฟนนางงามเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเต็งแล้วก็จับตามองนะครับ เดี๋ยวเรามา รีแคป แล้วก็ไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ ใครเข้ามารบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคน ขอคนละ1ไลค์นะฮะ คนละ1ไลค์ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในรอบของ Message กันก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะคล้ายๆกับรอบของ keyword ของ Miss Universe Thailand ไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนนะของรอบ Message กันก่อนนะฮะ เราขอเริ่มต้นที่กวางนะครับ ไม่ใช่กวาง กวางแพรวชรชมิตร นะครับ
สวัสดีค่ะ กวางแพรวชระชมิดค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษค่ะ
จะบอกว่าวันนี้ลุคของกวางอ่ะมาดีมากทุกคน ใส่ blazer ใส่เป็นแบบข้างในดูผู้ดีผู้ดี
ค่ะ ดีใจมากเลยได้คำนี้ คำว่า inspiration นะคะสำหรับกวางคือแรงบันดาลใจค่ะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะมักจะเข้าใจผิดว่าแรงบันดาลใจเนี่ยจะต้องเริ่มจากการที่ตัวเราได้รับจากคนอื่น แต่สำหรับกวางคำว่าแรงบันดาลใจคือเราสามารถเป็นผู้รับก็ได้ เราได้รับจากคนอื่นก็ได้ หรือว่าเราสามารถให้ตัวเองด้วยก็ได้ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยกวางเคยมีประสบการณ์ที่ทุกคนมักจะถามว่าหน้าเหมือนคนทั่วไปแต่ทำไมใช้นามสกุลชมิดซึ่งสำหรับกวางแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบกับความรู้สึกกวางมากเพราะเขาตัดสินเราจากเพียงแค่รูปภายนอกกวางอยากจะใช้แรงบันดาลใจนี้นะคะ ให้ทุกคนเชื่อว่าการที่เราเป็นตัวเองอะค่ะดีที่สุดไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวหรือว่าจะต้องไปเป็น standard ของใครนะคะ ใช้ตัวเราสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลิศ
เชิญคณะกรรมการของเราครับ
10 10 10 ใช้ตัวเองที่เป็น inspiration ให้กับคนอื่น
ใช้นามสกุลชมิชนี่คือนามสกุล
นะฮะ
ของคุณพ่อบุญธรรมของห หนูค่ะ คือกวางอ่ะเกิดที่ไทยค่ะ แต่ว่ามีโอกาสได้ไปโตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช่ก็เลยใช้นามสกุลของคุณพ่อบุญธรรมค่ะแพรวัชระชมิดค่ะ
เพิ่งรู้ เหมือนกันว่านามสกุลชมิดมาจากคุณพ่อบุญธรรมของนาง นะ เคยสงสัยเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็ประสบการณ์ของกวางนะคะ ก็คือเป็นเวที Miss Universe Thailand ปี 2019 ค่ะ แล้วก็ปี 2020 ค่ะ
อืม
เห็นว่าพูดภาษา
เยอรมันได้ค่ะ Guten Abend
ลองแนะนำตัวเอง
<laughs> Guten Morgen miteinander, mein Name ist Kwang, ich bin von der Schweiz und hoffe, heute ist mein Tag.
ชอบเสียงนาง
ก็พูดว่า
เสียงน่ารัก
สวัสดีนะคะทุกคนชื่อกวางนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันของกวางนะคะ
อ่า
ขออีกครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง inspiration ใช่ไหมครับว่า
อืม
ค่ะ
ตัวเราก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้
ใช่ค่ะ
ถ้า จะถามน้องกวางว่ากวางมีอะไรในตัวเองที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้แบบ สั้นๆง่ายๆ คือเรื่องอะไรครับ
สำหรับกวางก็คือเมื่อก่อนกวางต้องการที่จะ fit in กับ society ค่ะ ต้องการที่คือมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมอยากจะมีเพื่อน แล้วก็ทุกคนเคยบูลลี่นามสกุลกวางว่าชมิดชมดเหรอเฮ้ยตลกจังอะไรเงี้ยคือเราอะเมื่อก่อนอยากมีเพื่อนเราก็เลยไม่กล้าพูดไปว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเราก็จะ
ไม่ใช่สิ่งที่แบบ ไม่ใช่สิ่งที่ควรบูลลี่เลยทุกคน
ได้แต่ฝืนยิ้มแล้วก็ตลกไปกับเขาอะค่ะ ซึ่งกวางรู้สึกว่ากวางอยากใช้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราเลิกตัดสินคนเพียงแค่เพราะว่าเขารูปร่าง
นามสกุลเก๋นะชมิดอ่ะ
หรือมีเชื้อชาติที่แตกต่างออกไปบางทีคำพูดของเราเนี่ยพูดออกไปกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะเก็บไปคิดได้ ซึ่งอาจจะเป็นปมในใจเขาได้กวางอยากให้คนหันมามองว่าคำพูดของเราเนี่ยมันเป็น ดาบสองคมที่สามารถทำลายความรู้สึกคนอื่นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจอะค่ะก็อยากจะใช้เรื่องนี้เป็นกระบอกเสียงใช่
ใช่ค่ะอ่ะพูดถึงนางจะบอกว่าแพรวเนี่ยแพรวอะกวางอ่ะติดชื่อแพรวตลอด กวางแพรววชรชมิตเนี่ยเขาเป็นคนที่ชิล บอกเลยนะว่าชิลเพราะว่าอะไรในรอบของ keyword ตอนประกวด Miss Universe Thailand โหดกว่านี้เยอะมากทุกคนทั้งแสงสีพิธีกรเนี่ยความกดดันจากกรรมการเยอะกว่านี้แต่พอกวางมาเจอนางสาวไทยเนี่ย คือดูเด็กน้อยไปเลยทุกคนคือนางดูแบบชิลๆอะไรเงี้ยนะ ซึ่งต้องบอกว่านางทำได้ดีมากในรอบนี้ นะครับ เรามองว่านางเป็น taste นางสาวไทยนะเอาจริงๆคือหน้านางเนี่ยคือเป็นสไตล์ดารานะฮะแล้วคือมีความหวานอะ คือ taste นางสาวไทยเลย เราจึงมองว่าถ้ามาเวทีเนี้ยอาจจะได้ไปไกลหรือเปล่าต้องจับตามองแต่ที่ชอบในวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือลุคของนางนะฮะลุคในวันออดิชั่นดีมากดูผู้ดีอะดูแพงนะฮะมาสมัครงานอะไรอย่างนี้นะลุคแบบมาสมัครงานแต่ว่าดูโคตรแพงเลยทุกคนข้างในนะฮะเป็น turtleneck นะฮะคอเต่า เป็น blazer เนี่ยคือขาวล้วนทั้งชุดอะดีมากแล้วการรวบผมใดๆลุคเนี้ยให้10 10 10นะครับ mindset ใดๆต้องบอกว่าการที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสามารถที่จะเป็น inspiration ให้คนอื่นเนี่ย ฟาดมากทุกคนไม่ใช่แค่การที่ การรับจากผู้อื่นไม่ใช่แค่การที่เป็น inspiration คือการรับจากผู้อื่นแต่เราสามารถที่จะให้ผู้อื่นได้ อันเนี้ยเลิศ ชอบนะใดๆแล้วความเจนเวทีนะครับคือต้องให้นางแหละ นะ keyword มา ก็ผ่านมาแล้ว message ไม่ต้องห่วง นะครับเชียร์ให้นางเข้ารอบลึกๆเหมือนกันก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จสักเวทีหนึ่งนะครับทีนี้เราไปต่อกันที่อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะแพรวปฏิตาสันติวิทย์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลุคหวานมาก
แพรวค่ะ นางสาวปฏิตาสันติวิทย์ อายุ 27 ปีค่ะ จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
เชิญเลือก message
ลุคหวานมากทุกคนชอบจังเลยอ่ะ
ค่ะ Authenticity นะคะสำหรับแพรวนะคะ Authenticity คือการที่เรามั่นใจในการที่เราเป็นตัวของตัวเอง การที่เรารู้สึกว่าการที่เป็นเราเนี่ยดีพอแล้ว เพียงพอแล้ว ไม่ต้องพยายามที่จะปรุงแต่งให้เป็นคนอื่น และการที่เรารักและเราเคารพตัวเอง ตั้งใจเดินทางในทางที่เราเลือก นั่นคือสิ่งที่แพรวเชื่อที่สุดนะคะ เพราะว่า motto ของการดำเนินชีวิตของแพรวเนี่ยคือการที่ ชีวิตคือการเลือก ไม่ว่าเราจะเลือกอะไร เราจะต้องยอมรับผลที่ตามมาและอยู่กับมันให้มีความสุข และนี่นะคะก็คือแนวทางในการดำเนินชีวิตของแพรว และเนี่ยคือความที่แพรวเป็นตัวแพรวค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยทุกคนรู้เลยว่านางเอาชีวิตของนางมาพูดจริงๆคือเหมือนแบบคือเลือกอะคือเลือกแล้วก็เลือกอีกอะทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้มันเป็นเส้นทางที่นางเลือกแล้วอะจากแอร์โฮสเตสมาสายนางงาม คือมันเป็นการเลือกเส้นทางชีวิตที่แท้จริงแล้วนางไปสุดจริงๆนะ รู้เลยว่านางไปสุดจากเวที MUT ไปแล้วไปอีกไม่ได้ก็มานางสาวไทย นะฮะไปฟังกันต่อ
บินครับ
อะไรในตัวแพรวคะที่เป็นตัวตนเลย แต่ว่าคนภายนอกไม่ค่อยรู้ แล้วก็อยากให้รู้ว่าเนี่ยแพรวเป็นแบบนี้นะ
แพรวจริงๆแล้วเป็นคนที่ตลก แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่คุยกับใครก็ได้จริงๆ แต่ว่าด้วย character ภายนอกของเราอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเข้าหายากเข้าถึงยาก ก็เลยคิดว่าเราไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะคะว่าเฮ้ยทำไมเข้าใจเราผิด แต่เป็นเราต่างหากที่จะต้อง เผยความเป็นเราออกไปแผ่รัศมีของความเป็นเราออกไปให้กว้างขึ้น ให้เขารู้สึกว่าเราน่าเข้าหาเราน่าเข้ามาคุยด้วยและเป็นมิตรค่ะ
โอ้ยดูนิ่งวันนี้นางดูนิ่งดูสติดีทุกคน
ทราบว่าเคยประกวดเวทีไหนมาก่อน
ดูไม่เหมือนตอน MUT เลยอะ
เคยประกวด Miss Universe Thailand 2019 แล้วก็ 2020 ค่ะ ก็ทั้ง 2 ปีเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายค่ะ
เลิศปัว
ขอบคุณแพรวมากนะครับ
ปัว
หมายเลข 29 ครับ
ขอบคุณค่ะ
สั้นมากเลยทุกคนในกรรมการถามสั้นมาก แต่แพรว แฟนนางงามเนี่ยให้นางขึ้นเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งทุกคน อาจจะแม้ว่าเป็นศิษย์เก่าจาก MUT ด้วยแหละแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ใดๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นางมีคือความพยายามคือเราชอบความพยายามของแพรวมากคือนางไปสุดจริงๆนะเราเชื่อว่าแพรวน่าจะไม่ผิดหวังกับเวทีที่เขาเลือกนะครับ อยากให้ติด3คนน่ะอย่างน้อยๆถ้าสมมุติว่าไปไม่สุดไปไม่ถึงมงนะอยากให้เข้า3คน นะครับแต่ในวันนี้จะบอกเลยนะว่าแพรวไร้ซึ่งความกดดันไม่มีความตื่นเต้นเลยคือคุมสติได้มากเลยอะคือต่างจากเวที Miss Universe Thailand แน่นอนแหละบรรยากาศต่างๆมันดูชิลมันดูแบบผ่อนคลายมากกว่านะครับเลยทำให้เห็นตัวตนของแพรวปฏิตาอย่างแท้จริงนะครับแล้วการตอบคำถามไม่ได้เนี่ยรู้เลยว่านางเอาตัวตนของนางมาตอบจริงๆเพราะว่าจากที่การเห็นนะฮะการประกวด Miss Universe Thailand มานะ นางเอาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาพูดนะฮะ ในรอบนี้ ซึ่งทำได้ดีมาก นะครับ แล้วลุคหวานมากเราเชื่อว่าแพรวเนี่ยเป็นคนที่สามารถปรับลุคให้หวานได้ตามบริบทของเวทีซึ่งเราไม่ห่วง นะแต่ก็ต้องมารอดูกันนะว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับคนหนึ่งนะฮะศิษย์เก่า MUT เหมือนกันนะครับเมย์นะฮะ
สวัสดีค่ะ
หมายเลข 51
เมย์ณัฐพัฒน์ พงษ์ประพันธ์ อายุ 27 ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลในสาขาธรณีศาสตร์ ตอนนี้กำลังทำงานเป็น Consumer Experience Consultant ค่ะ แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยค่ะ
เมย์เลือก message ครับ
ดูซอฟต์ลงมากเลยทุกคน
Self Esteem ค่ะ สำหรับเมย์นะคะ Self Esteem คือความมั่นใจในตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ เมย์มองว่าผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกมาแบบไหนค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ Self Esteem ของเรา เราต้องอยู่ที่บนพื้นฐานของการที่รับฟังผู้อื่นด้วย ถ้าเรารับฟังผู้อื่นด้วย เป็นตัวของตัวเองด้วย ไม่ว่าเราจะทำอะไรออกมาค่ะ เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และสองอย่างนี้ค่ะ ถ้าทำควบคู่กันได้ จะทำให้เราสมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ
เลิศ เลิศ แต่จะบอกว่าคำตอบของนางอ่ะดีนะแต่การใช้น้ำเสียงอาจจะดูเบาไปนิดนึงนะฮะต้องเพิ่มพลังให้มันดูมี power กว่านี้จะดีมากนะครับเมย์เนี่ยเราชอบนางตอนที่ประกวด MUT ในรอบชุดว่ายน้ำถ้าใครจำได้นะแสกกลางโคตรสวยเลยทุกคนเรามองว่าถ้านางอ่ะปล่อยผมจะสวยมากกว่านี้นะครับแต่ว่าลุควันนี้ก็ดูโอเคนะดูดีนะครับดูเป็นผู้ดีแต่ถ้าปล่อยผมอ่ะจะดูมีเสน่ห์มากกว่านี้นะสำหรับเรานะเราคิดว่า
ทำไมถึงเลือกเรียนธรณีวิทยา
หนูชอบค่ะ หนูว่าธรณีวิทยา
ใช่หนูชอบ
หลายๆคนจะมองว่าธรณีวิทยากับนางงามเป็นอะไรที่ไม่ค่อยไม่คู่กันเลย แต่ไม่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ challenge เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่เราได้ลองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ การที่เมย์ได้เรียนธรณีวิทยาคือทุกๆที่ปิดเทอมหรือว่าซัมเมอร์อย่างเงี้ยค่ะ เมย์จะได้ไปดูหินในทั่วประเทศไทยเลย เมย์รู้สึกว่ามัน challenge สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะเมย์ชอบดูหินการก็ชอบดูหินค่ะ เราเล่น
สามอย่างในชีวิตเมย์ตอนนี้ที่เราได้ยินคือธรณีวิทยา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ customer experience แล้วก็นางงาม
ค่ะ ค่ะ
สามอย่างนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างครับ
เกี่ยวข้องคือความเป็นตัวเมย์ค่ะหลายๆถ้า consumer experience consultant ก็คือเมย์ดูเรื่องของการที่จัดฟัน
ดูนิ่งนิ่งมากดูไม่มีตื่นเต้นเลย
คือเมย์ คือหลายๆคนคือที่ไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะเขาก็จะมาปรึกษาเมย์ว่าเอ๊ะเขาไม่มั่นใจในตัวเองเมย์ก็อยากจะส่งพลังให้เขาว่าเขาควรที่จะมั่นใจในตัวเองนะถ้าจัดฟันเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้แล้วก็ความเป็นนางงามของเมย์ก็คือเมย์อยากจะส่งพลังให้หลายๆคนที่มีความกลัวหรือว่าไม่กล้าที่จะก้าวข้าม comfort zone ของตัวเองไม่กล้าที่จะ break the ice ออกมาจากกำแพงที่ตัวเองตั้งไว้อะค่ะ ตัวเมย์เองเมย์เคยเป็นคนที่ไม่กล้ามาก่อน แล้ววันนี้เมย์ได้ break the ice ทลายกำแพงน้ำแข็งของเมย์ออกมาแล้ว แล้วพอเราได้มาทำอะไรสิ่งใหม่ๆ เมย์เลยรู้สึกว่ามัน challenge แล้วก็มันน่าค้นหามากๆเลยค่ะ
อ่ะเอาตรงๆนะ ลุคของนางเนี่ยเรามองว่า อาจจะยังไม่ใช่ taste ของ นางสาวไทยสักเท่าไหร่ นะครับอาจจะยังไม่ใช่ taste ของนางสาวไทยสักเท่าไหร่แต่ความคิดความอ่านเนี่ยต้องบอกว่า10 10 10ทุกคน10 10 10คือความเป็น10 Miss Universe Thailand เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ผิดหวังเลยจริงๆ นะครับ คือเราเดาทางของนางสาวไทยยากนิดนึงนะครับว่าเขาจะเอาใครอย่างปีที่แล้วอย่างบินอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าบินจะมง ถูกไหมจนมีดราม่ากันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายแล้วบินก็พิสูจน์ตัวเองว่าโอเคเหมาะกับตำแหน่งนางสาวไทย นะครับ เราถึงเดาทางไม่ออกนางสาวไทยว่าเขาจะเอาลุคไหนนะครับแต่ว่าจากลุคที่มันผ่านมาเนี่ยเมย์เนี่ย เรายังไม่เคยเห็นลุคแบบนี้ในนางสาวไทยไงนะก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ taste ของนางสาวไทยหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องรอดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเมย์นะครับ คือชอบนางตั้งแต่ตอนประกวดชุดว่ายน้ำแล้วทุกคนอันนั้นคือจึ้งสุดนะฮะติดตามรอดูนะครับไปต่อกันที่กลุ่มหน้าใหม่กันบ้างนะฮะ กลุ่มหน้าใหม่นะ คนนี้จะบอกว่ามี story มาก แอนนาเด็กสาวที่ อยู่นะฮะในกองขยะตั้งแต่เด็กนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะเขาพูดนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังในรอบของออดิชั่นเขากันนะครับ
เลข61ครับ
สาวชุดแดงจากแอนนา นะครับมาฟังกัน
สวัสดีค่ะ แอนนา แอนนาเสืองามเอี่ยม จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
เลือก message ครับ
ความหน้าความลุกอะ คือ MUT จะชัดเลยนะ
หยุดค่ะ
เอาจริงๆชอบหน้านาง
Authentic นะคะสำหรับแอนนามันคือความเป็นตัวเอง
มันดู exotic มันดูแบบปูปลาร้า
แท้ๆค่ะ คนเราเนี่ยสังคมมันบีบบังคับเราไม่ให้เราเป็นตัวเองได้แบบ100%ค่ะทำให้เราต้องสวมหัวโขนที่คนอื่นมอบให้เรา แอนนาเชื่อว่าการสวมหัวโขนมันไม่สามารถทำให้เราแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างแท้จริงค่ะ แอนนาเองเป็นคนที่เติบโตมาในกองขยะเลย แล้วก็ต้องมาอาศัยกับทวดที่เป็นแม่ชีในวัด ซึ่งสิ่งนี้ทำให้แอนนาเนี่ยคิดว่าต้นทุนของแอนนาไม่สามารถเป็นนางงามได้ นางงามต้องเป็นผู้หญิงที่ perfect แอนนาสวมหัวโขนนี้ ทำให้ตัวเองไม่ perfect ค่ะ สุดท้ายแอนนาอยากเจอความสุขที่แท้จริงแอนนาถอดหัวโขนและแสดงศักยภาพบนเวทีนางสาวไทยแห่งนี้ค่ะ
รู้เลยว่าตื่นเต้นนะฮะ
น้องแอนนาตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไรอะครับ
รู้เลยว่าตื่นเต้นแต่ว่าเขาก็เขาเรียกว่าอะไรกดความตื่นเต้นแล้วก็ตอบจนจบนะฮะ อันนี้ดีนะครับ
การศึกษาเมื่อเดือนเมษายนเองค่ะ
ครับ สาขาการโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
น้องแอนคิดว่าหลังจากที่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกได้รับผลกระทบเรื่องของโควิด
ค่ะ
น้องแอนคิดว่าด้านการท่องเที่ยวของเราเราจะพัฒนายังไงหลังจากพ้นโควิดไปแล้วในฐานะที่เราเรียนทางสายเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยว
ความคิดของแอนนาเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบหลายด้านให้กับประเทศไทยนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของการด้านท่องเที่ยวค่ะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวที่ยอดนิยมมาก แต่พอเกิดโควิดก็คือยอดผู้เข้ามาท่องเที่ยวก็คือหายไปเลยแอนนาคิดว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือคนไทยช่วยคนไทยด้วยกันเองค่ะ
อ่า
เราจะเห็นเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆเลยที่ สามารถจัดการในเรื่องโควิดได้ดี และแอนนาเชื่อว่าถ้าเราเริ่มต้นจากตัวเองเดินก้าวออกมาจากบ้านมาเที่ยวในประเทศไทยของเราเอง ลงรูปในโซเชียล สิ่งนี้จะช่วยดึงดูดให้ต่างประเทศนะคะ ให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจว่าประเทศเราปลอดภัยแล้ว และประเทศเรามีมาตรการที่ช่วยป้องกัน และก็จะทำให้เขามั่นใจและกลับมาเที่ยวประเทศไทยได้เหมือนเดิมค่ะ
ชอบคำตอบคำตอบเป็นคำตอบง่ายๆแล้วก็เข้าใจได้จบไม่ต้องมีแบบคำสวยหรูอะไรใด เลิศ คำตอบเข้าใจง่ายจบปึ้งแม่
ก็ตะกี้แอนตอบ
เนี่ยชอบลุคนาง ไป MUT ได้เลยอ่ะ
แข็งแกร่งมากนะคะ
ค่ะ
เลยเริ่มอยากรู้แล้วว่าอะไรคือความสุข ที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยอะไรคือความสุขที่สุดของแอนนาค่ะ
ความสุขที่สุดของแอนนาก็คือ การได้ใช้ชีวิต บนต้นทุนที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่แอนนาสามารถตั้งใจแล้วก็ทำตามความฝันได้แอนนาสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นคือความสุขของแอนนาค่ะที่ทำให้แอนนาเนี่ย ประสบความสำเร็จจนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ
อืม
ขอโทษนะครับก่อนหน้านี้เห็นน้องแอนนาพูดว่าตัวเองเกิดจากกองขยะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงพูดแบบนั้นครับ
เพราะว่าแอนนาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อะค่ะทำงานเป็นคนเก็บขยะและกวาดขยะที่เขตตลิ่งชันค่ะ ซึ่งแอนนาเนี่ยตอนเด็กแอนนาอาศัยกับพ่อก่อนสองคนค่ะแล้วก็แอนนาไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเล่นกับคนอื่นเพราะว่าคุณพ่อจะต้องทำงานตั้งแต่ตี 3ถึง7 โมงซึ่งทำให้เขากลับมาก็พักผ่อนทำให้เขาไม่สามารถ พาแอนนาไปเที่ยวกับคนอื่นได้ค่ะแอนนาก็เลยวิธีที่แอนนาสามารถออกไปเที่ยวได้ในตอนนั้นก็คือการขอคุณพ่อไปทำงานด้วย ก็คือการนั่งรถสีเขียวที่เป็นรถขยะค่ะ
อ่า
ไปกับคุณพ่อ
เอ็นด
แล้วก็ของเล่นวัยเด็กของแอนนาก็คือขยะที่คุณพ่อเอามาแล้วก็ซ่อมแซม
ู เอ็นด
แอนนาก็เลยเชื่อว่านี่แหละค่ะคือตัวตนของแอนนาแอนนาเกิดมาจากกองขยะจริงๆ
ู
มีพี่น้องไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ชอบการขาย story ของนางที่บอกว่ามาจากกองขยะ คือมันทำให้เราอ่ะจำตัวของแอนนาได้ นะครับ คือทำให้เราจำนางได้เลยคือโอเคแหละผู้เข้าประกวดมีเยอะแยะ แต่จะมีใครที่ขาย story แล้ว story มัน touch ใจอ่ะ นางมี story นี้นะครับ แล้วจะบอกว่า look ของนางเนี่ยยังติดใจกับ look ของนางอยู่นะ คือเรามองว่า look ของนางคือ MUT เลยอะคือถ้าจะปรับให้เป็นนางสาวไทยเรามองว่าน่าจะ soft กว่านี้ หมายความว่าอาจจะแบบชุดให้มันดูหวานกว่านี้ไหมนะครับ หรือว่าการทำผมอะไรแบบให้มันแบบดูหวานๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยชุดด้วย look วันเนี่ยต้องบอกว่า คือเป็น MUT ไปหน่อยนะครับ คือดูแบบ ฉีกกว่าการเป็นนางสาวไทยไปนิดหนึ่ง เป็นคนที่แฟนนางงามจับตาดูนางให้เป็นตัวเต็งนะครับ ต้องมารอดูกันว่าจะยังไงสำหรับคนนี้เนาะนะทุกคนคิดว่ายังไง กี่คะแนนดีนะสำหรับเราวันนี้ให้ไปเลย 9 คะแนนนะ ชอบนะ ชอบ story ชอบ look มาต่อกันที่หยกนะฮะ คนนี้ก็เป็นที่จับตามองเหมือนกัน นะครับ
สวัสดีค่ะหยกนะคะนางสาวสุพนิกานพรัตน์ค่ะ
หน้าคือหวานมาก
ปัจจุบันหยกอายุ 23 ปีนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาค่ะ
คือหน้าดูฉ่ำดูเป็น taste นางสาวไทยสุด
ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็น content creator ของบริษัทสงขลา FC บริษัทฟุตบอลของจังหวัดสงขลาค่ะ
เชิญหยกเลือก message หนึ่งคำครับ
หยุดค่ะ
ใดๆแล้วคือมากับงู
Authenticity หยก Authenticity หยกขอนิยามคำนี้เป็นความเที่ยงแท้
วันนี้มากับงูนะฮะ
ความเป็นตัวเอง แล้วก็ความเป็น original นะคะ Authenticity เนี่ยอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยก็คือ สมมติว่าท่านคณะกรรมการมีโทรศัพท์มือถืออยู่2เครื่อง ทั้ง2เครื่องนี่หน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง แต่เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเครื่องไหนเป็นของแท้ เครื่องไหนเป็นของเทียม จนกว่าเราจะเปิดใช้มันใช่ไหมล่ะคะ คนเราก็เหมือนกันค่ะหยกคิดว่าเราไม่สามารถตัดสินใครได้จากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว Authenticity นี้เราจะไม่สามารถตัดสินได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ และเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบความเปรียบเทียบกับโทรศัพท์
กวางเชิญครับ
ถ้าอย่างนั้น authenticity ของหยกคืออะไรคะ
<laughs>
Authenticity ของหยกก็คือความที่หยกเป็นตัวเอง แล้วก็หยกเป็นคนที่ ได้รับโอกาสในหลาย ๆ โอกาสนะคะและอยากจะส่งมอบโอกาสให้คนอื่นๆหยกมีความภาคภูมิใจที่อยากจะเล่าให้ท่านคณะกรรมการฟังก็คือหยกมีโครงการเป็นของตัวเองที่ชื่อว่าโครงการ
ความน่าสวมมงกุฎนางสาวไทยได้เลยเป็นทายาทบินได้เลย
New Chance New Change นะคะ เป็นภาษาไทยก็คือ การมอบโอกาสใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า โอกาสเหล่านี้นะคะหยกก็จะมอบให้เยาวชนในสถานพินิจแล้วก็เยาวชนอีกหลาย ๆ คนมากมายนะคะ แต่ว่าโครงการนี้เป็นเพียงโครงการเล็ก ๆ ที่หยกก่อตั้งขึ้น ในอนาคตถ้าหยกเข้ารอบ 30 คนสุดท้าย หรือว่าได้ไปถึงจุดสูงสุดก็คือนางสาวไทยเนี่ยหยกอยากจะสานโครงการนี้ต่อ แล้วก็อยากจะให้มันขยายวงกว้างมากกว่านี้ค่ะ
ได้มงไม่โกรธนะฮะมงไม่โกรธสวมมงกุฎนางสาวไทยได้เลย
Authenticity
อยากรู้จักอาชีพ
ค่ะ
Content Creator ค่ะ อธิบายหน่อยเพราะว่าพี่วินเชื่อว่าแบบน้องๆ เด็กๆที่ดูเขาก็อาจจะอยากเป็นก็ได้ แล้วมันใหม่มากแล้วก็บอกเป็นจริง
เนี่ยความยิ้มของนางทุกคน
5 ทีแล้ว
รอยยิ้มคือดีมากพิมพ์ใจมากเลย
ได้ค่ะพี่ สำหรับ Content Creator นะคะที่หยกทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นการคิดเป็นเหมือน Creative อะค่ะ Creative ออนไลน์และเพจที่หยกทำอยู่เป็นเพจฟุตบอลของสงขลา
อืม
FC ค่ะซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าทำไมผู้หญิงต้องไปทำเพจฟุตบอลใช่ไหมคะนี่แหละค่ะที่หยกจะบอกว่าปัจจุบันนี้มันเปิดกว้างมากคือเราไม่สามารถเอาความสามารถของใครมาจำกัดเพียงแค่ว่าเขาเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหยกสามารถทำได้ Content Creator ก็คือการที่เราใช้ความคิดของเราเนี่ยใส่ลงไปในกราฟิกใส่ลงไปในเทคโนโลยีแล้วก็
อ่า
ส่งต่อให้คนที่ติดตามเพจเราอยู่ได้รับรู้ได้เสพสื่อได้เข้าใจว่าเราอยากสื่ออะไรลงไปในคอนเทนต์นี้ตัวอย่างเช่นคอนเทนต์ฟุตบอลของหยกนะคะหยกอยากให้ทุกคนรู้จักทีมสงขลา FC หยกก็จะเอาจุดแข็งของสงขลา FC เนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นคอนเทนต์หนึ่งเพื่อที่จะนำเสนอให้เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายและเป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ
น้องหยกอยู่
คือเรามองว่าหยกอะ taste นางคือนางสาวไทยเลยทุกคน taste นางคือนางสาวไทยเลยแล้วการใช้น้ำเสียงโทนเสียงอะโอ้โหมันหวานจับใจมากแม่ คือเธอคือนึกถึงนางงามนึกถึงนางสาวไทยสมัยก่อนเนี่ยเอาง่ายๆคือยิ้มสวยนะฮะหน้าหวานอะไรประมาณเนี้ยนะคือดูมีความอ่อนโยนดูมีความละมุนน่ะ คือหยกนี่คือแบบนี้เลยนะครับ ติด top three ไหม top three ได้นะ top three ได้เลยนะเผลอๆมงใหญ่เอาจริงๆคือหน้านางก็คือดาราช่อง7ได้ นะครับ ให้ อีกคนนึงนะฮะก็คืออีฟคนนี้ บอกเลยนะว่าอารมณ์เหมือนดาวมหาลัยอารมณ์เหมือนดาวมหาลัยมาประกวดนางสาวไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ อีฟ ชนิพร ทรัพย์มี อายุ 22 ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ดูแพ ง
คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษค่ะ
อีฟเลือก message หนึ่งคำครับ
ดูแพงมาก
ค่ะ Authenticity สำหรับอีฟนะคะ คือความ real ในตัวตนของอีฟ ซึ่งอีฟเนี่ยต้องการที่จะแสดงความ real ผ่านตัวตน ซึ่งในณขณะตอนนี้ที่อีฟกำลังพูดอยู่นะคะ อีฟก็แสดงความเป็นตัวตนของอีฟ ซึ่งอีฟมั่นใจว่าความเป็นตัวตนของอีฟเนี่ยจะสามารถทำให้อีฟผ่านเข้าในรอบต่อไปได้ค่ะ
แล้วชอบการเลือกชุดอะแม่การเลือกชุดการทำผมดูมาดู
คุณชัยวินครับเชิญครับ
กำลังจะถามเรื่องนี้เลย
match เป็นนางสาวไทยอะ
คำว่าความเป็นตัวตนของอีฟเนี่ย เราคิดว่าเราจะเห็นอะไรจากตรงเนี้ยที่คุณอยู่กับเราสักนาทีกว่าๆแล้วเนี่ย ครับ
อีฟเชื่อว่านอกจากที่อีฟแต่งตัวทางหน้าทำผมนะคะ ความเป็นตัวตนของอีฟก็คือรอยยิ้ม และความจริงใจที่ส่งผ่านทางสายตาค่ะ พออีฟจริงใจและอีฟก็ต้องการที่จะโชว์ให้เห็นว่าอีฟต้องการที่จะเป็นนางสาวไทยในปีนี้ค่ะ
ชอบความตอบสั้นๆไม่ยืดเยื้อเนาะ
ขออนุญาตถามนะครับ สมม
กระสั้นฉับไวมาก
ติเฉยๆ ถ้า น้องได้เป็น1 ใน 3เนี่ย นะฮะจะสามารถเอา ที่เรียนมาคือสื่อสารมวลชนเนี่ยมา บวกกับตำแหน่งแล้วก็ช่วยงานสังคมได้ยังไงบ้าง
สำหรับอีฟนะคะที่เคยเรียนเรื่องสื่อสารมวลชนมาอีฟเชื่อว่าการสื่อสารมวลชนหรือการเป็น PR อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สามารถที่จะ ส่ง message ผ่านสังคมไปได้อย่างมากมากมากกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปค่ะ ซึ่งอีฟเชื่อว่าการที่ได้เป็น1ใน 3ของนางสาวไทยนะคะอีฟอยากจะส่ง message ผ่านทุกๆคนในเรื่องของการที่ คนจะ respect ในคุณค่าของตนเองและผู้อื่น ซึ่งการ respect ในคุณค่าของตัวเองและผู้อื่นเนี่ยจะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น และก็จะลดการบูลลี่หรือการ harassment หรือการดูถูกบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าค่ะ
ชอบจังเลย
น้องอีฟ
<laughs> อารมณ์เหมือนดาวมหาลัยจริงๆ
ได้ค่ะ
What is your hobby?
Excuse me, what can you say it again?
What is your hobby?
My hobbies, I really like to sing with karaoke with my friends, and I also like to watch movies and cookings, and I also would like to spend my time with my families in other place, for example, like foreign country, and also in Thailand as well.
อ่ะ
Thank you.
ยังไงก่อน ยังไงก่อนแต่สำหรับเรานะคือนางอ่ะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากทุกคนมีเสน่ห์ในที่นี้หมายถึงว่ายังไง คือ ลุคของนางเนี่ย คือนางสาวไทยชัดๆเลยแต่ว่าการพูดการจาเนี่ย ต้องบอกว่านางเป็นคนที่มีน้ำเสียงแล้วมีเสน่ห์มากคือเป็นน้ำเสียงเล็กๆเล็กๆแล้วดูหวานอะคือฟังคือชวนฟังชวนหลงอะทุกคน มันเลยทำให้มันเพิ่มเสน่ห์ความเป็นตัวนางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือชอบอะไรรู้ไหมใบหน้าของนาง นะครับใบหน้าคือรู้สึกว่าถ้าใบหน้าแบบเนี้ยได้สวมมงกุฎอะ จะโคตรสวยเลย การวางลุคอะไรใดๆทุกคนนะต้องบอกว่าทีมเนี่ยทำงานมาดีนะ ตรงกับบริบทเวทีนางสาวไทยเลยทุกคน นะครับต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าคนที่เราเอามารีแคปในวันนี้นะฮะ6คนเนี่ยมีใครจะได้ไปไกลบนเวทีนางสาวไทยกันบ้างนะฮะอันนี้ก็คัดมานะฮะจากที่ดู feedback ในกลุ่มนางงาม นะครับใครคิดเห็นอย่างไรหรือว่าเชียร์ใครเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะใต้คลิปจริงๆพูดตรงๆนะว่านางสาวไทยแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะถ้าเทียบกับเวทีอื่นๆเนาะ นะแต่ด้วยความที่ว่าปีนี้นะฮะแฟนนางงามหลายคนให้ความสนใจแล้วก็เลย ต้องศึกษานะฮะแล้วก็เอามารีแคปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วไปรอติดตามกันว่าใครจะได้มงกุฎนางสาวไทยนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ